งานของคุณแล้วคุณจะเจอคนรักแบบนี้ คุณจะเจอคู่รักแบบนี้ คู่รักสายเปย์คู่รักที่เข้ามาทุ่มเท คู่บุญคู่บารมี คู่ที่ดวงหนุนนำนะ มีความเจริญรุ่งเรืองและมีความมั่นคงในชีวิต คุณจะเจอในเร็วนี้ ต่อเมื่อคุณจะนะคะหลุดออกจากคนเก่าได้นะ ถ้าเป็นคนเก่ากลับมาก็ต้องเปลี่ยนพลังงานแบบสิ้นเชิงให้กับคุณนะคะ อืม โดยเฉพาะการเปิดตัวคุณนะนะคะ ถ้าเขาไม่เคยเปิดตัวคุณเลย ไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณได้เลย ถึงเวลาที่เขาจะต้องให้ความชัดเจนกับคุณแล้วนะ ถ้าไม่งั้นเขาจะถูกเหวี่ยงออกไปไกลเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะจักรวาลจะจัดสรรให้คนที่พร้อมเท่านั้นที่จะเข้ามาหาคุณได้นะคะ เดี๋ยวดูพลังงานของคุณเสร็จแล้วมาดูพลังงานของเขาคนนั้นนะคะ คนที่อยากจะเข้ามา ขอโอกาสเริ่มต้น คนที่จะเข้ามาให้ความชัดเจนนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นรักที่นะคะเปย์คุณนี่แหละเออเป็นเขาหรือเปล่าหรือเป็นคนใหม่เลยนะคะ พลังงานวันนี้มันเปิดเริ่มต้นมาที่ตัวเขาอะเดี๋ยวเราเปิดดูพลังงานของเขาก่อนนะ แต่ถ้าใดๆคุณบอกว่าคุณไม่อยากได้คนเก่าแล้ว คุณตั้งใจที่จะได้คนใหม่ คุณก็จะได้คนใหม่ที่สวรรค์สรรสร้างคู่บุญคู่บารมีมาให้ ถ้าเป็นเขาคนนั้นที่คุณยังรอคอยอยู่คุณต้องรอนานหน่อยนะเพื่อเขาจะปรับนะคะกว่าเขาจะปรับกว่าเขาจะนะคะไปจัดการปัญหาต่างๆ ที่มันค้างคาคนเก่าของเขาสิ่งเก่าๆของเขาปัญหาหนี้สินภาระของเขาคุณก็ต้องรอนะแล้วเขาจะต้องทำนะคะสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อให้ตามคุณทันอีกล่ะ คุณก็ต้องรออีกนานนะคะถ้าคุณเร่งด่วนคุณเปิดอกเปิดใจให้คนใหม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวดูพลังงานของเขาต่อเลยนะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรเขาคนนั้นคือใครเป็นอย่างไรนะคะเป็นพลังงานของคนที่นะคะหันหลังให้กับคุณแล้วค่ะเป็นพลังงานของคนที่รักเพื่อเลือกอะนะคะเขามีอาจจะมีคนหลักของเขาอยู่แล้ว แต่เขาก็มาเจอคุณทีหลังนะคะแล้วก็ไม่ยอมปล่อยคุณไปหรือเขานะพูดง่ายๆว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วแหละเขาก็หลอกให้คุณไปเป็นมือที่สามนะหรือคุณเป็นคนจริงอยู่แล้วเขาไปหลอกมือที่สามเข้ามาเป็นอย่างนี้ก็ได้ เป็นความรักที่เขาไม่สามารถปล่อยใครได้เลย เขาจับเอาไว้ทั้งสองคนนะนะเป็นพลังงานของคนค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณไม่ได้พูดคุยกัน คุณมีปัญหาคุณมีประเด็นกัน คนคนนี้เขาหยุดในการส่องมอง หยุดในการเฝ้ามองคุณไม่ได้เลยนะกิจวัตรประจำวันของเขาก็คือการแอบส่องแอบมองคุณนั่นแหละ ถ้าคุณบอกว่าจะส่องจะมองได้ไงคะไม่มองนะเราบล็อกกันไปแล้ว เขาก็มีนะคะแอคเขาปองนะคะอวตารร่างหลุม <laughs> ร่างอวตารของเขานะ เออนะ เข้ามาแอคเขาต่างๆ เข้ามาส่องคุณนั่นแหละ ถ้าคุณไม่โพสในเรื่องสาธารณะใดๆเลยเขาก็ส่องในรูปเก่านะ ความรู้สึกเดิมๆเขายังมองคุณอยู่เสมอ ถ้าเขารู้จักที่ทำงานของคุณรู้จักเพื่อนทำงานของคุณเขาไปสืบเสาะกับคนที่ทำงานของคุณด้วยนะ ถ้าเขารู้จักเพื่อนของคุณรู้จักญาติพี่น้องของคุณคนคนนี้นะก็ไม่หยุดในการถามไถ่เรื่องของคุณค่ะ เขายังปล่อยวางละวางจากคุณไม่ได้ แล้วเขาก็ยังละวางจากอีกหนึ่งสิ่งไม่ได้นะไพ่ใบแรกนะเขาอาจจะตัดสินใจเลือกนะคะ คนที่ เออเขาอาจจะมีปัญหา มีภาระมีหนี้